รวมจัดอัปเดตรถกระบะแบรนด์หลักแบรนด์รองค่ะพี่ๆค่ะเป็นแบรนด์หลักไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์รองถ้าจะไม่ใช้เงินออกรถหนูขอประวัติเครดิตดีๆเลยพี่ๆผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วม ราคาดีฟรีดาวน์ค่ะพี่ๆถ้ารถแบรนด์หลักถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมอย่าพลาดชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มนี้บอกเลยว่าวันนี้จัดมาให้มากกว่า 20 คันพี่ๆท่านใดสนใจตามไปชมคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือ2เนี่ยสำหรับวันนี้จัดอัปเดตรวมรถสาขาเสรีไทย 68 ค่ะพี่ๆ ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยากได้รถกระบะสวยๆ มือเดียวนะคะสภาพนางฟ้าพร้อมกับฟรีดาวน์วันนี้หนูเอามาให้รับชมสามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ ตัวเตี้ยตัวสูง รีโวนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะคะหนูมีเยอะมากพี่ๆฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะถ้าเป็นแบรนด์หลักนะคะท่านใดที่สนใจรายละเอียดตัวรถคันไหนดูคลิปนี้จบแล้วแคปหน้าจอทักมาหาหนูได้ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวหนูขึ้นให้นะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ที่ 091-882-0616 หรือว่าจะเป็น Line aun19z ถ้าพี่ๆอยากมาลองขับมาลอง test drive เสรีไทย 68 นะคะเข้าเสรีไทย 68 แยก 1 นะพี่ๆเลี้ยวลงสะพานมาเดี๋ยวเจอบริษัทเราเลยนะคะวันนี้เอามาอัปเดตให้ดูบอกก่อนว่ารถทุกคันของเรามีการตรวจสภาพก่อนขายนะคะพี่ๆมีการตรวจมากกว่า 274 จุดจากหน่วยงานกลางนะคะหรือว่าหน่วยงานนอกนะคะ หน่วยงานแบบคุณภาพนะคะตรวจแบบชัดเจนรายละเอียดทุกอย่างลงให้ดูหมดนะ มากกว่า 274 จุดเพื่อการันตีโครงสร้างบอดี้ตัวรถว่าคันนี้เกรด 5 ดาวแน่นอนนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ตรงหน้าโปรไฟล์และเรียบร้อยคลิปนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะพี่ๆเพราะว่ามีหลายคันเนาะอยากให้ดูแบบหลายๆคันทั่วๆกันนะคะต้องแจ้งก่อนว่าแบรนด์หลักนะหนูฟรีดาวน์ได้แต่ถ้าเป็นแบรนด์รองนะคะขอแบบประวัติเครดิตดีๆเลยนะพี่ๆและรายได้เป็น2เท่าของค่างวดถ้าจะไม่ใช้กู้ร่วมไม่ใช้คนค้ำนะคะเอามาดูคันแรกคันนี้กันนะคะคันนี้ต้องบอกเลยนะว่าสภาพตัวรถสวยนะคะอันที่จริงนะคะตัวรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาไม่นานนะคะพี่ๆเป็น Revo นะคะ 2.4 ตัว NT นะคะตัวรถนี่เป็นปี 2020 นะคะเลขไมล์นี่ประมาณ 90,000 กว่าโลนะคะ 2020 2021 ไม่เกินนี้เลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่าโลราคา 659,000 ค่ะเป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูเครื่องยนต์ 2.4 นะคะพี่ๆคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 โฉมรุ่นตัว NT นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะชุดไฟตัดหมอกไม่มีติดตั้งมานะ คิ้วซุ้มล้อนะคะแล้วก็คิ้วกันสาดมีมาให้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะคันนี้ สภาพภายในนะคะนี่ได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้จอกลางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะคันนี้ไม่มีกล้องถอยนะพี่ๆถ้าตัว NT นะคะเป็น4ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้ สภาพสวยสภาพนางฟ้านะคะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาทนะ ดัมเบรกหน้า ดิชเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะคะสติกเกอร์ Prerunner นะคะตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์ด้านหลัง2ตำแหน่งมือเปิดโครเมียมนะคะแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 ค่ะปีประมาณ20นะคะ21ประมาณนี้เกรดรุ่นตัว NT นะคะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักหาหนูนะเอาจริงเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเนี้ยนะส่วนมากจะเป็นปี 2020 นะพี่พี่2022 นะพี่ๆนะ ส่วนมากเป็นปี 2022เดี๋ยวหนูขอคาดการณ์ไว้เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะราคานี้นะคะ 659,000 น่าจะเป็นปี 21 22 นะคะพี่ๆขอแก้ไขแล้วกันแก้ไขไว้ก่อนประมาณปี 21 22 ได้รถปีใหม่ไม่ต่ำแสนแน่นอนนะคะพี่ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ มากันคันต่อไปนะคะคันนี้บอกเลยนะว่าได้ราคาดีนะคะเป็นกระบะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นตัวแคปนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้ตัวนี้ได้เป็น Mitsubishi Triton นะคะพี่ๆสภาพสวยค่ะเหลี่ยมสันคมสีเป็นสีเทาเทาแบบว่าเข้มๆนะคะบอลเงินปี 17 ค่ะ 359,000 เครื่องยนต์ 2.4 นะคะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัว GLS นะคะไมล์ 105,000 โลนะคะปี 17 ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันค่ะพี่ๆสำหรับกระบะแคปยกสูงคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton 2.4 2.4 GLS นะคะ นี่ภายในให้ดูนิดนึง ตัวรถนี่เป็นเกียร์แมนนวลเป็นเบาะหนังนะ จอกลางมีให้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวรถเป็น push start นะคะพี่ๆ คันนี้เป็น push start นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะสติกเกอร์เนี่ยติดมารอบคันกล้องถอยมีให้นะคะกันชนแบตโลโก้ทุกอย่างก็เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ7,000นะคะ แคปนะคะ ยกสูงเกียร์แมนนวลนะคะ 359,000 ซื้อสดจากไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอน สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตัวรถปี 17 นะคะ นี่ไปเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็มากระบะรีโวนะคะ กระบะเตี้ยปี 21 ไมล์ 90,000 429,000นะคะ ตัว NT นะคะ รุ่นนี้มีเยอะนะ มีทั้งแคปนะคะ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ เกียร์แมนนวลมีให้ครบเลย คันนี้ไมล์ 90,000 นะคะ รถปี 21 บอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเป็นเกรดรุ่น Z Edition เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แต่ว่าเป็นแคปนะคะ เป็นสเปคแคปเปิดได้ จอกลางมีมาให้ พวงมาลัยธรรมดานะคะ ได้เกียร์ออโต้พี่ๆ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะ ทักสอบถามหนูได้นะคะ กล้องถอยไม่มีนะคะตัว NT นะแบบโลโก้ทุกอย่างมาครบ เป็นรถมือเดียวค่ะพี่ๆปลดระวางหน่วยงานประวัติศูนย์มานะคะ ถ้าใครสนใจทักได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อย Z Edition 2.4 เกรดรุ่นตัว NT นะคะ กระบะตัวเตี้ยสเปคแคปเกียร์ออโต้ค่ะ ปี 21 ไมล์ 90,000 ไมล์ 93,000 ฮะ ราคา 429,000 ค่ะพี่ๆ มากันต่อสำหรับกระบะแบรนด์หลักของเรานะคะสีขาว 4 ประตูเกียร์ออโต้ เลขไมล์ 48,000 กิโลค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะ แม็กเดิมอลลอยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ปี 22 ค่ะพี่ๆ ไมล์ 48,000 โลนะคะ ราคา 699,000 บาทนะคะ นี่ สวยเดิมสภาพกริบๆนะคะคันนี้ ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ไมล์ 48,000 กิโล เบาะหนังค่ะด้านในพี่ๆแม็กเดิมอลลอยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอกลางทัชสกรีน เกียร์ออโต้ กล้องถอย แอร์ออโต้ แยกโซนอิสระซ้ายขวานะคะ คันนี้ตกแต่งมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้แต่งในส่วนของตัวบูชเครื่องหรือว่าอะไรมานะคะ สภาพสวยมากนะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้บอดี้สีขาว แม็กอลลอยแต่เดิมสวยๆแบบนี้นะคะ ท้ายกล้องถอยมือเปิดโครเมียมนะคะ แบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะ 48,000 โลเท่านั้นสำหรับเลขไมล์ค่ะพี่ๆออปชั่นครบจัดเต็มนะคะ ใครสนใจกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ทักหาหนูได้เลย สวยมากรถมือเดียวค่ะพี่ๆไมล์หลักหมื่น 699,000 นะคะ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยแพงนะคะพี่ๆรุ่นนี้นะคะ มีข้าม 900,000 แน่นอนนะคะ 800,000 900,000 เนี่ยข้ามแน่ๆนะคะ แต่วันนี้เหลือ 699,000 นะคะ แล้วมีบริการตรวจรถให้ทุกจุด การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม ไม่ต้องเป็นห่วงว่ารถจะมีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำ กลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมมา ถ้ามีนำรถมาคืนพวกเราได้เลย ยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะเรารับซื้อคืนนะ เนี่ยมา 2 คันนี้กระบะนะคะ คันหนึงติดตั้งแครี่บอยมาเรียบร้อย คันหนึงไม่ได้ติดตั้งมานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 519,000 เท่านั้นสำหรับกระบะรีโวนะคะ เกียร์ออโต้เกรดรุ่นตัว E ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะพี่ๆ ไฟหน้าฮาโลเจน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ ด้านในได้เป็นเบาะคัน แจ้งก่อนนะว่าตัวรถเนี่ยค่ะบางคันเปิดได้บางคันเปิดไม่ได้เนาะเพราะว่าเรามีการล็อกรถเป็นเรื่องปกตินะคะแต่แจ้งก่อนว่าด้านในได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้ พวงมาลัยธรรมดานะคะพี่ๆนี่เซ็นเซอร์ทุกอย่างมาครบเลยนะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะคะโฉมรุ่นนี้ ติดตั้งแครี่บอยมาแล้วก็ไม่ได้ติดตั้งมาคันหนึ่งนะคะ แต่ทั้ง2คันนี้ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวค่ะพี่ๆปลดระวางนะคะ ไมล์ประมาณแสนต้นถึงแสนกลางเท่านั้นนะคะ ส่วนมากเป็นเกรดรุ่นปี 18 ไม่เกินปี 20 ค่ะพี่ๆ ถ้าใครสนใจเนาะทักสอบถามได้ 2 คันนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะพี่ๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นเกรดรุ่นตัว NT นะคะ ติดตั้งแครี่บอยมาด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เลขไมล์เนี่ยนะคะ 120,000 โลปี 20 ค่ะคันนี้ 559,000 นะคะ แม็กเขาจะเป็นแม็กอลลอยสีเดียวแบบนี้แล้วนะคะ 559,000 จอกลางเบาะผ้าเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลตินะคะ แอร์แบบปรับธรรมดาปรับอนาล็อกนะคะ นี่ สวยค่ะพี่ๆ มีให้เลือกเยอะนะคะ ถ้าสนใจคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามา เบื้องต้นถ้ากระบะแบรนด์หลักแบบนี้เนาะรีโวนะคะโตโยต้าเนี่ยเขาไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ พี่ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ได้4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้ไปใช้งานกันวิ่งต่างจังหวัดขนของบรรทุกของได้สบายนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้มานะคะจะเป็น ตัวเตี้ยนะคะ เป็นแคปเป็น4ประตู ทุกคันเนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ 479,000 นะคะ ถ้าจอดอยู่โซนนี้นะคะ 479,000 ถ้าเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะพี่ๆ เป็นรถมือเดียวค่ะ ติดตั้งแกรี่บอยมาพร้อมใช้งาน รถเป็นปี 2020 ไมล์ประมาณแสนต้นๆถึงแสนกลางนะคะ ก็ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย แล้วก็มีรีโวเข้าใหม่เกรดรุ่นตัวมิด1คันนะคะเอาเกรดรุ่นตัวไฮ1คันนะพี่ๆ คันนี้ก็ไมล์แค่ 75,000นะคะ ไมล์ 75,000เนาะ 2.4 เป็นตัวไฮนะคะ นี่ เกียร์ออโต้ค่ะ ไมล์ 75,000 คันนี้นะราคาเนี่ยนะบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ ขายอยู่ 699 เหมือนกันตัวไฮเบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าจอกลางพวงมาลัยมัลติแอร์ออโต้ปุ่ม push start มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ราคา 699 ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 กว่าบาทนะคะ กล้องถอยเดิมโรงงานมือเปิดเซ็นเซอร์ทุกอย่างมาครบนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์รุ่นตัวไฮ Toyota Revo นะคะ 2.4 นะ 4 ประตูยกสูง Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้ นี่บอดี้สีขาวสวยค่ะพี่ๆคันนี้ตัวท็อปนะตัวไฮกล้อง 360 องศามารอบคันเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจคันไหนนะคะช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อย พวกนี้บอกเลยราคาแค่ 479,000 เลือกได้เลยอยากได้ตัวไหนนะคะ หากระบะไว้ใช้งานพี่ทักเข้ามานะคะฟรีดาวน์จัดเต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ มีบริการส่งรถให้ มีบริการตรวจรถให้ 274 จุด วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยค่ะพี่ๆ ใครสนใจคันไหนทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดที่หนูได้โดยตรงสำหรับวันนี้น้องอันเพชรยนต์ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อน ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ